หักเลยบ่บ่ทีนี้
เอาออกฟองใดล่ะมันก็บ่มีฟอง
ไป
เอากูเป็นคนมัดเองนี่
ป่าแม่ โอ้นี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละสุริ
โอ้โห ปลาคักเติบอยู่นั่น ใส่เซ็ตไปชั่วโมงเมื่อกี้ครับผมรอเบิ่งเด้อครับเด้อ
ซื้อบ่กินดี
ไปไหนจานคือบ่
แต่ว่าคืออยู่แล้ว
เฮ้ย
มันบ่คือ
ตรงใหญ่ตรงใหญ่ใส่แล้วปุ๊บเอาเลยตัวนี้
พ่อใหญ่เฮ็ด แต่โต๊ะนี่บ่เป็น
ตัวพี่น้องมืดฟ้าครับผม มืดฟ้ามัวดิน ยอด คักแห้งอีหลี โอ้ โอ้ เท้าเปื่อยครับพี่น้อง ลงใส่ตรง โอ้ยติดเชื้อวะเนาะ โอ้ยตายตายตาย ถ้าติดเชื้อมันแล้วนี่มันจะเป็นยังไงพี่น้องเนาะสำคัญติดเชื้อพอแล้วนี่แล้วสินี่ดี เอา มืดตึ๊บไปเลยครับผม มันใส่บูดแล้วมันกัดเท้าครับพี่น้อง โอ้ยน้ำนี่พอไม่หงเลยนะครับผมไปไปครับไปเบิ่งน้ำตะบุญครับ เออเดี๋ยวไล่บ่เนาะหัวหน้าไง ฮะ อ๋อฝนสิมา โอ้จานแอมาฝนสิมา น้ำคักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่ขากล่องให้ดูดีๆก็นะพี่น้องเนาะ ฮะ บ่แม่นของเจ้าเหรอ คนละคนนะ อ๋ออ้าวบ่ บ่ถึก โอ้มื้อนี้เฮ็ดโต่งยักษ์ครับ ส่งฝนสิมาล่ะใส่โต่งน้อยบ่ถึกเลย ให้จานโตดนิบโต่งใหญ่ให้
คิวก่อน
ตัวตัวตัวนี้มั่งออกแล้วบ่จาน
มาเลยจ้ะ
ตัวนี้ค่อยโอ้ยค่อยมั่งก่อนเอ้ยยิบให้ ให้เจ้ายิบก่อน น้ำมาแห้งเหลือเกินครับพี่น้อง ทั้งผุนเขาบ่ได้ใส่พอดีนะ ถ้าผุนเขาอุดไว้บ่จาน นั่นไหม
บ่ได้
บ่ถ้าอุดนี่ก็พังเลยติเนาะ
ถ้าอ้วนก็ถ่วง
เขาเขาว่าถ้าอุดนี่มึงนี่พังเลยดิ
มันสิหล่นมัน เห็นบ่นะครับพากันไปอุดคอตัวนั้นไว้ถ้าอยากมันลงไป พอได้คอยใส่ใหม่
เอามีรถมาอยู่บ่นี่
บ่รถมาอยู่ทางบ้าน
เสียงรถเลยเนาะ
ปลาบ่
ในทางมั้ง
ถ้ารถถอยมานี่
เอาครับผมพี่น้องแล้วแล้วเกือบแล้วแล้ว
เบิด
รอรุ่นครับรอรุ่นหางามัน งามันกับตัวนั้นเลยบ่จานเนาะตัวพุ่น ตัวขวามาไหม
ตัวนี้เด้
ตัวนี้งาบ่คือ
ให้ยิบตัวนี้
เออเนี่ยงายิบตัวนี้นี่ไหมนี่นี่ นี่ตัวนี้เป็นงามาเลย รถป้าบ่
เบิดสาบ
มันสาดอีกแล้วมือนึงมือละย่ามือละสิบรอบตัวนี้ คนนี่
เมื่อวันนี้ เดี๋ยวมาส่ง โอ้รถหลัง
ไปได้อยู่แล้วเนาะ เออใช้งานก่อนเป็นยังไง
อันนี้เป็นหอดของมันก่อน
อ่า ให้ได้เฮ็ดบ่พี่ ได้เฮ็ดบ่ บ่กำลังใส่ ใส่บ้องบ่ อยู่ ใต้ตู้อยู่ในตู้นั่น เฮียนปลาเขียวไหม เอออยู่ในตู้เฮียนปลาเขียวไหม ฮัลโหลครับพี่น้องทุกท่านโอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้แม่นแม่นจันจันมันจะว่าเสียงรถบื้นบ่ โอ้ยข่อยว่า แม่นรอยตกทางแล้ววะ
จะเพิ่มทายย้ายเบิ่งกับย้ายเบิ่งเดี๋ยวมากมีสี
เนาะ
ย้ายเบิ่งย้ายเบิ่งกัน
ห่วย ไปกับพญายมามั้ง โอ้โห อุ้ยท่อเต็มเลยจัน บุ้งอะ ดำคือหลุมเลยไหม ปลามาจากหลังข้างบน ตรงไงเขาใส่ไว้แล้วครับผมไม่ยามตรงตัวนี้ครับ น้ำแห้งครับพี่น้องเลยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติครับผมพี่น้อง หาอยู่หากินกับบ่าวหนองครับเนาะ ก็ยามตัวนี้เสร็จแล้วก็ตัวที่ใส่ไว้นั้นบ่ทันได้ยามครับผม โอ้ ทั้งพี่ก็ มืดมาตกพ่มเศร้าครับนี่พบเปียกๆนี่เละๆเละๆนี่นี่ เปียกหมดแล้วนี่เห็นบ่นี่ โอ้ ปลาไหลลงคักบ่จาน ปลาลงคักบ่
ว่าปานไหนวะ
ขันมีลมน้ำเขาเนาะ ขันมีลมน้ำเขาเนาะ อ่ะดุนเบิ่งครับ แต่ว่าปลาบัวนั่นที่ใส่บางหันนี่คือสิคืออยู่ดอกเนาะ
ฮะ
ที่ใส่เฮาใส่บางหันเนาะคือคืออยู่ดอกเนาะ
แม่น ตอมแยงก็นี่มันขาดวะ นี่ปัสลิด เลือดหอย
สลิดใหญ่บ่ คันลมแห้งนี่เขตนี่ปลาลงคักเลยครับพี่น้อง ปลาผาแถวแถวนี้มีบ่
ตรงที่มันขาดเขาจะซ่อมขึ้น
แต่น้ำมันแห้งมันก็แล่นออกไปอยู่ดอกเนาะแต่ปลาสลิดมันทวนน้ำดีเท่าใดอาจารย์
ฮะ
ปลาสลิดทวนน้ำดีเท่าใด
แม่นบ่
แม่น หาหูออกเร็วเท่าใด โอ้หลายเติบตัวนั้น
มียิงเหรอ
อุ้ยยังดูดออก
เฮ้ย เฮ้ยเอาเปล่า ปลาสลิดหรือเปล่า
อ่ามา
เฮ้ยงูหามึง
นั่นวะเอาเทมามาเทลงเดี๋ยวก็ออกดอกเอาขึ้นมาเลย งูหยัง โอ้ยว่าแต่งู
เอาพูดแล้ว
ตัวใหญ่ เจ้ายันงูนะอาจารย์
บางอย่างคนไหน มีคนมาหลักอย่างเลยแม่ลุงสมแท้ๆ
ป๋าเรามาตลอดแหละ
เจ้าเจ้ากระยานบ่
งูนะ แต่งูนั่งแหบยานออก
ตัวนี้มันงูนี่แหละบ้าง
งูหยัง
งูสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยกระบ้าพริกตัวนี้ จาน กระบ้าพริกตัวนี้ โอ้มีตะเพียนนำบ่ เปิดออกก่อนงูหยัง
เฮ้ยเป็น
มันสิขึ้นไปหามือเจ้าตี
อู้
เทเลยเทให้มันออกในคูน เออเดี๋ยวเดี๋ยวปลาตะเพียนอ่างเขาอยู่ตัวนี้
นี่มันบ่ยอมออกเนี่ยนี่นี่ เอาออกเองเด้อ
ห่วยคือว่าสั่น
คือมันกัดปาก ตะแคงตะแคงมันออกแล้วก็ตะแคงตะแคง ออกเนี่ยออกเนี่ยไม่เกี่ยวเนี่ย
งูป่าโอ้ยงูหยังนี่
ออกเนี่ย
ยังยังยังแม่นสนุบ่
บ่แม่นงูบ่แม่นงู
งูบ้าพริกตัวนี้
ออกเนี่ย
ยัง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  มันหาอะไรออกเลยโอ้ยบักผากก่อนนี่ โอ้
ไม่เกี่ยวนี่หวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่ก่อนเคลียร์ก่อน
มีผ้า
จานเดียว โอ้กุ้งน้ำตัวนี้
กุ้งแล้วเนาะเนี่ยสองตัวเดียวกุ้งหลาย
หลายบ่
คนละคนละคนแล้ว
โอ้ทองลายตัวนี้
เกี่ยวเกี่ยวอะเกี่ยวอะ
ออกแล้วออกแล้วออก
ยาวๆหน่อยเป็น
แล้วออกแล้วออกแล้ว อู้
ว่าไง
ยังยัง
ไม่ยาวๆหน่อยเป็น
อู้ผิดมันไหม มันกัดป่าเลยไหม เดี๋ยวจานเดี๋ยวไม่ไม่เงี้ยวเงี้ยวอยู่ใส่ ยังบ่เบื่องูงูพวกมันนี่บ่เคยเจอกันได้นี่ นี่บอกที่ว่ากัดปลาสมหัน
ป่างูนะ
แมน
บ่ฮู้
บักกะบ้าพริกหน่อย
บ่แม่น อีกเลยนี่ ให้มันออกอีกเลย อย่าไปจงไว้งูมีพิษ เออ
เออมันมีพิษเนาะ
สองละ
เออบอกทองลายตัวนี้
สองแยงไปก่อน
ไป
กินปลาใส่นี่นะ ไปทำแยงเขาเดียวมันเขาบ่ได้มีไว้ กำนันเขาบ่ให้แล้วกำนัน ในพื้นที่แล้ว
ก็นั่นก็แซ่โต๊ะถึงวะเนาะ แม่
กำนันได้กินมาหลายปีแล้ว
แม่นบ่ อืมเสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวให้เราสอมเสร็จแล้วเราก็ไปตัวผลครับ อู้
โอ้ยแย่ง
นั่นมีแต่ปลาตัวนี้ มันเป็นแผนน้องสาวก็ให้โทรหาโทรหาเพียมาจึงติด
พ่อใหญ่มายันพี่ชายเขาหาย
เอาเอาไปลบ ไปลบใจจวนจมเดี๋ยวโพ้ดเอาน้องเอาหลาน
อู เอาไปลบเองไปจมให้เจ้าลูกสาวหลานตัวนั้นลูกสาวหลานก็โทรหาผม
ก็เลยก็เลยว่า
อืม
พาปะ พาไปขอเมีย
ฮะนะ
ไปหาครูตองได้บ่นี่
นาน ลุงลุงเห็นบ่
โอ้โหเจ้าซัมซิกอยนี่
เฮ้ ย หล่นมานี่นี่
ล้นนี่ดี
โอ้ยกูหน่อยโพด
ว่าเอาเอาอันนี้มาน้อยโพด
กูหน่อยโพด
น้อยโพดเนี่ยวะ
มันน้อยโพดไม่เอามานี่แม่
อย่าเอามันน้อยมันได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้น
อุ้ยลุงมาบ่ถึงถุงปุ๋ยมาเว้ย
เนี่ย
บ่
โอ้มื้อนี้ผู้
ไม่มาเยอะ
เฮ้ยโต
สวยจ้องเพิ่นมา
โอ้ยลุงมาเจ้าบ่ถุงปุ๋ยมาแม่
ทุ่งนาครับผม
มันบ่แม่นน้อยๆในป่านั่น
เอาให้มันเต็มตัวนี้ก่อนนะ
ว้าย นั่นตัวนี้ติดหวยอีกลุงจง
โอ้ แม่แม่ต้องเอาออกเรื่อยๆถ้าบ่ออกมันเน่า
โอ้ถึงมาวะ
เน่าครับ
มันเน่ามันเน่าเออเออ เขาต้องเอาออกเรื่อยๆป่าพวกนี้ถึงจะโดนจักสองสามชั่วโมงเขามาออกนี่ เขาจะไปปล่อยหรือจะไปมกก็แล้วแต่
บ่อย
กำลังบีบขี้อยู่อย่างดีเลยนี่
<laughs>
มันโอ้ตอนนี้เซียน
บ่ต้องมกเลยลุง
เดี๋ยวมันเสียเวลาอยู่นี่นี่
อะ
ว่าจะตรงไปใส่อยู่นั่นนี่โอ้ยบ่ได้ดอกซ้ำนี่ปลาน่ะ
ว่าสีอีกแล้วพ่อใหญ่
บ่บ่อีหลีนี่อู้เขาว่าแต่น้อยๆ โอ้บ่พลาดบ่พลาด
ลุงจงเนาะโอ้ยผู้ช่วยจงเพิ่นมาครับผม
ครับผม โอ้
ผู้ช่วยมูลหนึ่งเงามาตรฐานครับ
นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละเห็นบ่
เพิ่นมาเยี่ยม
พ่อใหญ่มาแล้วพ่อมาพ่อผู้ช่วยมาเป็นหลักฐาน
เออ
ไหนดิเอากล้องออกข้างใน
นี่
เสาหัวพังหมดแล้วลุงลุงลุง
อีป่าไหมสุดยอด
หยอดมาหยอดมา ตอนมาตอน
น้ำมาสองมือเองได้นี่ครับ
เอาลุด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 เอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
โอ้ยเอาคู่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 
อุ้ยตาย
พอไง
ฮ่าเอ้ย
โอ้ยลุงมาเฮ็ดแม่บาดนี้ป่า
โอ้ย
บ่ได้เมียดอกแบบนี้
โอ้ยจังแม่นเฮ็ดเนาะอุ้ย
โอ้ยงานเขา
ไปเทป่าใส่ทั่วที่ทั่วแดนบาดที่นี่ลุงมาเฮ็ดเบิ่งเถอะเบิ่ง
งานเขาเลยพอไงเอ้ยเหี่ยหมดเลย
ทานน้ำกันเลย
เฮียหมด โอ้ยตายเฮ็ดจะแม่นเฮ็ดดีเนาะ
โต๊ด
อ่า
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยก็คอยเบิด
อุ้ยอุ้ย
กูมัดเองว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยป่าเนาะ
มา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 
ลุงมา
โอ้ยเห็ดคือเห็ดคือครับเว้ย
ว้ายป่าบักย่างงาม
โอ้
ป่าบักใสสะอาดเอามาเทใส่ขี้ดินบาดทีนี้โอ้ยจะไปมันโอ้
โอ้ยปลาลูกคอกก็งามอีกนี่เห็นน้อยนี่
ขอโทษนะลุงมาเมา
บ่แม่นดอกเพราะว่ามันผิดพลาดก็ธรรมดา
โอ้ยมีหอดปลาขาวน้ำลุงจงเอ้ย ปลาขาวน้อย อืมเอาให้มันบืนออกไป
เออเอา
ปล่อยชีวิตมันไปเนี่ยถ้าทำบุญไปน้ำเพลินเลยกินน้ำเพลิน
ตอนนั้นสิใส่แยงเฮ็ดหยัง
เขาจะสั้นสิใช้เงี้ยงเหี่ยงสัน้
โอ ยปลา
โอ้ยแม่ลุงมาเลย
มันบ่แม่นลุงผู้เดียวมันนำกันหมดแหละมันบ่พร้อม
มันบ่แม่นฝีมือข่อยเฮ็ดนะแยงตัวนี้
เออแม่นแม่นแม่นสาดน้ำใส่ให้เพื่อนออกไป
น้องครับ
ถ้าแย่งกูนะโอ้ยสบายโป้เลย
เอามัดไว้
โอ้เห็นบ่บ้านเรามันกำลังมีน้ำมีหนมมีป่าเลย
ปิดงาน โอ้ยปลาหลายรุ่นเลยลุงปลาหลายรุ่น
โอ้ยกำลังเออเอาเพื่อนไปให้เพื่อนเป็น
นี่ฟังเขาแม่นแม่นบ่มี
แพร่พันธุ์ต่อไป
สำนี่ก็
เอาไปไหน
หรือสิเอาไปอย่างเอาไปมก
เอาไปใส่เบ็ด
บ่เบ็ดตรงนี้บ่บ่มีสิทธิ์ดอกป่าพวกนี้
หมดเท่านั้นแล้วใส่ ปลาเค็งหน่อย
เออโอเค
อืมทำหนึ่งพ่อ
เดี๋ยวน้ำล้างเพิ่นลงไปเนี่ย
เอาเอาไว้ให้นกกินเนี่ยนะลุงเนาะ
แม่น
เออ
สรรพสิ่งทั้งหลาย นี่เด้เนาะเว้าแล้วก็เด้เนาะอัน ถ้ามีน้ำเนาะ
อันนี้ปลาซิววอลุงหรือยัง
อันนี้เด้อ
ลูกลูกปลาบ่
อันนี้เขาว่าปลาไอ้ ถ้าแม่นลงน้อยๆกว่านี้บ้านค่อยเอิ้นปลาแกนเต่งนะ
นี่นะ
ปลาแกนเต่ง
มันใหญ่ซ้ำปลาขาวบ่ยำ
อันนี้นี่เขาเอิ้น บ่บ่บ่ใหญ่ปลานี่
ปลาซิวอ้าวบ่
มันบ่แม่นปลาซิวเอาแต่อันพวกนี้เนี่ยเขาเจ้าบีบหัวบีบหยังแล้วเขาเจ้าไปเฮ็ดไอ้ ส้มปลานะ
โอ้
โอ้อีหลีเด้อปลานี่มันแซ่บ ไอ้ส้มฮะ
สม ตัวใหญ่สุดใหญ่บ่ซ้ำนี่บ่
บ่บ่บ่ใหญ่บ่ มันบ่ถึงปานนั้นดอก
อ่าไปพยายามโตขนาเฮาสิ
นะ โอ้ยลุงมาก็น่าสิเอาไอ้
ทิศทางแล้วแลนนี้เลยอ่ะ
โอ้ โอ้
ผิดพลาดแล้วแล่หนีเลยยานพี่น้องด่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยตายก้มหน้าสองงอก
อืม
โอ้ยจะแม่กูสั่งแหงเดี๋ยวลุงก็ดิทำพี่น้องทางเมียนี่
เพิ่นข่าวแก่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เมียนคนซะเนาะมึง
อ่า
ตอนนี้ฝีมือข่อยเลยได้พยามานี่
บื้อ
ฝีมือข่อยล้วนๆเลยได้
อุ้ยหนาเจ้าเนาะจะแม่นมันเหมาะเนาะ เจ้าน้องเนาะ
นี่นะเทียบหยาที่โหลดกูใต้
<laughs> ครับลุง
ผิดพลาด
หนาเจ้าเนาะจะแม่นมันเหมาะน้ำก็อยู่นี่เมี่ยงก็อยู่นี่
ผิดพลาดอยู่ว่าท่านจะไปตรงอยู่ได้อยู่เดี๋ยวนี้นะมันทำแบบนี้คิดได้ไปใจ
ไปไปพาพี่ใส่
น้ำกำลังมา
น้ำกำลังมาเลยลุงเอ้ย
ดูน้ำกำลังมาป่าครับโอ้
ปลาอยู่หน้าบ่มีปลารุ่นนี้หรอกมีแต่ปลาตะเพียนปลาขาว
เอ้
แต่เสียอย่างเดียวปีนี้มันป่ามันอยากมาน้ำมัน
ย โอ้มีแต่งามๆเลย
ไหนบาง
ไหนเบิ่ง
งามปะ
เอาบ่
เอา
เจ้าก็กูมาสุด
เอากูไปทำพูดไป
ใส่บ่ทันพอสมอง
ตะจง กูไป
เอาด้วยเนี่ย
ยังบ่ได้
อุ้ยย่างบ่ได้ว่าท่าน
ตายเลยเอาแค่จับปูบ่ได้
ลุงยังบ่ได้มัน
อู้
ขาบ่ค่อยดีนะ
ตาย
เอา
ได้อยู่หน่อยนึง
มามา
ลุงลุงไปทางพี่ทางพี่เลยลุง
เอาอยู่บ่เอาอยู่ไปเดาอยู่บ่
โอ้ยปลาปลาขาวได้
เอามา โอ้ยมาบ่ไปมาเมื่อ อู้ตาย
ลุงเป็นคนแก่
โอ้คนแก่
บ่ได้แก่เด้ล่ะ
คนเตะเด็ด
รับปากไว้ในเด้อ
จับปากนี่เนาะ
นี่มันสิลงเด้อ
มา
มันสิลงแบบของนี้มาเลย
อย่าให้มันสอดเด้ แย่งน่ะ
โอ
อื้ มจังเลยเลย
ใส่บางงานนี่ใส่เหลียวงานนี่ก็โทรไปบอกมันเจ้านี่
โอ้ก็คืออยู่
โอ้ยกระจอก
พอได้มุกได้อ้อมอยู่
มื้อเช้าสิมาใหม่
เลี้ยงลูกใหญ่อยู่
บ่ต้องโทษเด้อ
กูสารนี่เพิ่นก็สิเลิกเติบบ่นี่
ลึกครับลึก
นี่นะ
มื้อเช้าสิมาใหม่บ่ต้องโทษ
โอ้นี่ปลากำลังอันนี้เลยพี่น้องเลย ฮะ
กำนันบอกกำนันกำนันไปบอกตลกหรือว่าโทรไปกับเขากำนัน
มันมัน
เดี๋ยวกูจะไปใส่อยู่หน้ากู
โอ้ยเห็นว่าสิไปใส่ตองหวานแล้ว
มัน ไปมันก็ถึกติดพันอยู่เนาะมันก็เลยไปบ่ได้ แยงก็มีอยู่สามโตพุ่น
ถือมาให้ร้านนำกระบอกถือมาโอ้คนหนึ่งขึ้นไปยาก
เขาเขาบอกว่าน้ำเบา จะได้เมียจะไปขอสาวคู่ให้ก็เลยไปติดต่อคู่ตอง เอ็ดบ่ยังดนนะ
บ่
พูดแต่ใดมื้อนึงนี่คุยกันอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
มึงจะเอาผู้ใดเอ้ย
เอาครับพี่น้อง
โหแล้วว่าซั่นเนาะ
ตารุ่นเอาหาถุงใส่ คือบ่ลุงจงคือบ่
เอากะสำนึง
โอ้ย
อุ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งป่าธรรมชาติเลยนี่ครับเบิ่งเด้อครับเด้อนี่
เออบักเอฟ
ป่าธรรมชาติครับวันนี้ครับนี่นี่แต่
บักเอฟครับ
ไอ ถ้าไอไอแถวบางบ่อบางพีเพื่อนเนาะครับนี่ป่าอันนี้เขาเอิ้นไอ
ซ้ำเดียวบ่ สลิด
ปลาสลิดนี่ครับนี่อันนี้ป่าธรรมชาตินี่ครับนี่เบิ่ง
ครับผม
สุดยอดเลยครับนี่
โอ้นี่สองแม่
สองแม่
แม่น้อย
เดี๋ยวพ่อใหญ่จะไปปล่อยสา
บ่อยากโซ่นะครับบ่
เอ อหาเห็ดไปไง
ไปเอาพันธุ์
ปล่อยได้คือเก่าเพราะว่าหยังมันบ่มีตัว
ไป ไปเอาพันธุ์มันนะ
มันไปคือเก่า
มันไปคือเก่าเสื้อค่อยนี่
น้ำแห้งปานนี้
บ่บ่ต้องปล่อยปล่อยสองตัว
น้ำเออ บ่สองตัวสามตัวคือเก่า
คือเก่ากับสร้างมัน
เบิ่งดูครับเด้อปลาสลิดนี่ครับนี่
บักใหญ่เอฟบักเอฟเลยล่ะครับนี่
เอาบ่ บ่จำเป็นต้องไปปล่อยดอกปืน
อุ้ยนี่นี่
อืม
อันนี้นี่บางบ่อกับบ่ซ้ำนี้เด้ ปลาสลิด
ปลาสลิดห่วย
เฮ้ย
ปลาสลิดห้วย
น้ำสาร เอ๊ะหามาแย่งควันวะ
บัว เอ้ย
โอ้ยยาก
ปลาสลิดตัวนึง
เอาขึ้นมาทั้งคู่แล้วไง ลุกจง
ร้านนั้นคือคุยแท้วะ
ยังครับ
ร้านนั้นคือคุยแท้
โอ้ครับผมนี่ครับอยู่นั่นแม่ครับผมผมน้ำมันอันน้ำมันเอ่อ